That's how we do it. Yeah.
เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft Pocket Edition นะฮะอยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชัน 0.15.1 นะครับเป็นเวอร์ชันที่ ใหม่ตอนนี้เลยนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้นะฮะอย่างที่เหมือน0กับ เหมือน 0.15.0 เลยนะครับผม ก็ นะฮะก็จะมีเพิ่มมาตรงนี้ฮะ เลื่อนลงมานะที่ Optive นะฮะ Option นะฮะ เลื่อนลงไปสุดนะฮะ Use Data อะไรอย่างนี้อันสุดท้ายนะครับผมถ้ากดเปิดมันจะแบบยังไงอะ แบบคุณอยู่ไกลๆอะคุณอยู่ที่ไกลๆก็สามารถ เล่นได้โดยการใช้เน็ต 3G 4G นะครับผมเพื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้นะครับผม หรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้นะฮะใช้เพียงแค่เปิด ตรงนี้นะครับผมตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi อยู่นะ ก็เปิดก็เล่นได้เลยนะมาดู ก็ทุกอย่าง จะมีใหม่นะ นะถ้าอยากเล่นกับเพื่อน อันนี้มันเป็นเหลี่ยมนะเหลี่ยมก็ ไว้สำหรับเปิดเซิร์ฟเล่นกับคนอื่นได้นะครับผมนี่ คลิกไป2คนก็120ต่อเดือนนะฮะ129 บาทต่อเดือนนะเงินไทยนะครับผม ถ้า3เดือนหนึ่ง10คนก็281 บาทนะต่อเดือนนะครับผม ถ้าอยากเล่นฟรีกับเพื่อนก็ add เพื่อน ทางนี้นะครับผมทาง Xbox นะครับผม ก็นี่ add ไปเลยนะครับผม ก็จะมีวิธีคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม มาดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรเพิ่มมาใหม่มั่ง อันนี้ อะไรเนี่ยออกก่อน นะครับเหมือนมันจะ นี่ หาที่มาเหมาะก่อนนะครับ จะได้สะดวกสบายนะฮะ ไหนดี นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นะครับเวอร์ชันนี้มันจะมี ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ มีม้าเพิ่มมาใหม่นะครับโอ้เป็นไงของมันมีเพิ่มมาใหม่ มีธนูเพิ่มมาใหม่นะครับธนูอาบเดียวดงอาบยาพิษนะครับพวกนี้ นะครับ ไงดีขึ้นไหม เดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือม้านะครับ นี่คืออานม้านะฮะอานม้าไดมอนด์นะครับ หาไข่ม้าก่อนไหนวะ นี่ตัวอะไรนี่ ใช้ได้นะ ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรครับ หาม้าครับ ม้าอยู่ไหนวะ ผมไม่แน่ใจว่าม้ามันคืออันไหนนะฮะ ลองหยิบมาสักอันนะฮะ มีผีด้วยนะ แปลกนะครับเวอร์ชันนี้ไม่มีผีด้วย ไหนว่าม้า อ้าว ม้าหาย ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไรนี่ ก็ไม่เป็นไรครับหาม้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ ไปหากันเอาเองนะฮะ อยู่ทางนี้แหละ ก็ นะ มันมีอยู่แค่นี้แหละเนี่ย ดูของ มีเพิ่มมาใหม่หรือว่าลดลงไปก็ไปดูกันเอาเองนะครับผม ผมจะไม่พูดมากอะไรมากนะครับ ไปเล่นกันเองไม่สปอยนะฮะ เล่นเองหนุกกว่าเยอะนะฮะ ก็ ถ้าชอบนะฮะ ก็มีลิงก์ให้โหลดด้านล่างคลิปนะครับผม อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะ ให้โหลดฟรีนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อดูคลิปเก่าหรือใหม่ๆบน channel นี้ด้วยนะครับผม ฝาก channel นี้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ See you again yesterday นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ